สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็บวกได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดห้าเก้า เหรียญ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ในช่วงแรกนะคะ ราคาทองคำก็ หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลงมาแล้วก็ร่วงลงมานะคะ มาทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหก นะคะ หลังจากนั้นก็มีแรงดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ โดยในช่วงที่ราคาปรับตัวลดลงเนี่ยก็มีแรงซื้อจากตลาดสปอตเข้ามานะคะ ซึ่งแรงซื้อเนี่ยปกติมักจะเข้ามา ในช่วงที่ราคาลงมาใกล้ๆบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะ ส่วนแรงขายนะคะ ถ้าหากว่าราคาขึ้นไปใกล้บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วไม่ผ่านเนี่ยก็มักจะมีการขายทำกำไรออกมานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนะคะ ก็มีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในเขต ยี่สิบ เมืองใหญ่นะคะ ก็ออกมาที่ สิบสองจุดสี่ นะคะ เท่ากับต่ำกว่าที่คาดการณ์เล็กน้อยนะคะ ดัชนีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเดือนกรกฎาคมออกมา หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สูงกว่าคาดการณ์นะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมาที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ ต่ำกว่าคาดแล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนหน้า แล้วก็ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตเขตริชมอนด์นะคะ ออกมาที่ศูนย์นะคะ ต่ำกว่าคาดการณ์ค่อนข้างมาก ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็มีส่วนช่วยสนับสนุนราคาทองคำให้ปรับบวกขึ้นมาได้บ้างนะคะ ส่วนประเด็นนะคะ ปัจจัยบวก ก็ยังเป็นในเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ เรื่องเพดานหนี้ แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณโครงการประกันสุขภาพของประธานาธิบดีโอบามานะคะ ซึ่งทางพรรครีพับลิกันเนี่ยก็เอามาเป็นเงื่อนไขในการต่อรองที่จะให้ผ่านงบประมาณผ่านกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะคะ ที่จะ ไม่ทำให้หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยจะต้องปิดทำการ แล้วก็จะต้องผิดชำระผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งในเรื่องของปีงบประมาณเนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ถ้าหากว่าสภาคองเกรสไม่ผ่านกฎหมายชั่วคราวในเรื่องของงบประมาณอันนี้นะคะ ก็จะทำให้สหรัฐอาจจะต้อง ผิดนัดชำระหนี้ แล้วก็ในหน่วยงานของรัฐบาลก็ต้องหยุดทำการไปด้วยนะคะ ส่วน ประเด็นอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของในประเทศนะคะ ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็ช่วยสนับสนุนราคาทองคำนะคะ ในประเทศ แล้วก็ ข่าวอื่นๆก็มีเรื่องของข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างภาครัฐของกรีซนะคะที่จะเริ่มต้นผลักงานประท้วงเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะเพื่อคัดค้านแผนการปรับลดแผนการปรับลดงบประมาณแล้วก็การเลิกจ้างพนักงานนะคะซึ่งก็คาดการณ์กันว่าจะมีการ ปลดพนักงานอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตำแหน่งนะคะภายใน ในสิ้นเดือนนี้นะคะ ถ้าเราดูกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะก็ยังแกว่งตัวในระยะสั้นนี้แกว่งตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ระหว่างแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้า หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะคะ แต่ถ้าเราดูในกรอบภาพใหญ่ขึ้นนะคะราคาทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะคะแล้วก็เมื่อคืนก็ยังทำจุดโลที่ต่ำกว่าโลโลเดิมของคืนก่อนนะคะก็ทำให้มีโอกาสที่ราคาจะ เมื่อขึ้นไปถึงแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ไม่ผ่านแล้วก็อาจจะ มีการขายทำกำไรแล้วก็ลงมาใกล้ๆโลบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า หนึ่งพันสามร้อย ได้อีกนะคะ แต่ในช่วงสั้นๆนี้นะคะภาพกราฟในรายสองชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็กำลังปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมาอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการ rebound นะคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ไปทำ low ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหก นะคะเราก็ต้องรอดูแนวแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ในวันนี้นะคะจะผ่านได้ไหมถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถ้าไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมานะคะ แนวต้านวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้า หนึ่งพันสามร้อย ส่วนเมื่อคืนดาวโจนส์ก็ติดลบไปนะคะ ดาวโจนส์ติดลบไป หกสิบหกจุดเจ็ดเก้า จุดนะคะโดยที่ก็มีความกังวลในเรื่อง เพดานหนี้แล้วก็งบประมาณนะคะ ส่วนใน สเมก นะคะก็อ่อนตัวลงเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ นักลงทุนให้ความสนใจประเด็นเรื่องการที่จะ มีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนะคะมีการปรับปรุงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐกับอิหร่านรวมถึงประเด็นซีเรียนะคะทาง ยู เอ็น ก็จะประกาศสนับสนุนแผนการกำจัดอาวุธเคมีของซีเรียนะคะที่เสนอโดยสหรัฐแล้วก็รัสเซียนี่ก็เลยทำให้ราคาราคาดิบน้ำมัน ราคาดิบน้ำมันในสเมกเนี่ยอ่อนตัวลงมา ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็กระเตื้องขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะเนื่องจากค่าเงินยูโรเนี่ย อ่อนค่าลงนะคะหลังจากที่ อี ซี บี ประกาศว่าจะต้องอัดฉีดเงินต่อและอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี ก็ยังจะต่ำต่อไปนะคะ iShares Silver Trust นะคะซื้อโลหะเงิน ยี่สิบหกจุดเก้าแปด ตันนะคะ เอส พี ดี อาร์ ไม่ซื้อไม่ขายเราดูภาพทางเทคนิคของ Silver กันนะคะ Silver ก็ยังทรงตัวอยู่เหนือจุดต่ำสุด ในระดับเดิมที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหก ได้นะคะแล้วก็ราคา rebound ขึ้นมาแต่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังส่งสัญญาณในเชิงลบอยู่นะคะแนวรับวันนี้มีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ถัดมา สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะแนวต้าน ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่อง อาร์ เอส ไอ เริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ทำให้ ราคาทำให้ค่าเงินก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นในระยะสั้น ถ้าหากว่าราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะคะสำหรับแนวรับมีที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ถัดมา สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แนวต้านที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ส่วน ไอซ์ Range นะคะ ก็กำลัง rebound ขึ้นมานะคะ หลัง อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold ประกอบกับราคาทดสอบแนวรับสำคัญนะคะทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่แนวโน้มหลักก็ยังเป็นขาลงอยู่ แนวรับวันนี้ที่ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ วันนี้นะคะ ร่วงลงทดใกล้ทดสอบแนวรับเส้น Moving Average นะคะ บริเวณ เก้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ก็เข้าสู่ระดับแดนลบนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เข้าใกล้เขต Oversold ก็ คาดว่าจะมีแรงซื้อทำให้ดัชนีดิดกลับได้นะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ถัดมา เก้าร้อยห้าสิบสอง แนวต้าน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ เก้าร้อย แปดสิบหก นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ